สวัสดีครับ อยู่กับถั่วฟิตาชิโอ part ที่32เลยนะครับ
เลตตี้ก็ไม่อยากบอกแบบนี้หรอกนะแต่เกม ตอนนี้
วู้ part ที่32วันที่36
ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าจำ
วู้ สุดยอดไปเลย ยอดไปเลย
งั้นก็อาจจะต้องเกลียดฉันด้วย
แมวตัวแข็งเลย ไม่ใช่แมวแล้ว แมวฉัน
Hello. Bye.
มาบั่นทอนตะบุตรที่นี่โดยไม่มีกองหนุน
สดชื่นมั่นใจ100%
Thanks.
ไวตามินโยเกิร์ตสมูทตี้กล่อง ที่มาพร้อมสูตรเปลี่ยนจะกินเล่นหรือบดกินกับผลิตเฟิร์มโปรความอร่อยได้ทุกวันบายดี
Goodbye.
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินยาท้องอืดยาปวดท้องยาท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน450 ml
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Hi.
ทีวีสมัคร
Hi there.
เกตสิทธิพิเศษราคา AIS 3BB และมือถือสีแดงเพื่อสมัครได้เลยแพ็กเกจฟังได้ดูได้ทั้งฟุตบอลชั้นนำและหนังซีรีส์คุณภาพครบจบ รายเดือน 199 บาทรายปี 1,999 บาทสมัครโมโนซีรีส์ที่ชอบครบโมโนแม็กรวมทุกหมู่ฟุตบอล พรีเมียร์ลีก FA คัพ AFC มือถือ แท็บเล็ต Android ทีวีในราคา 200 เดือน 19 บาทต่อเดือน ดอกจัน แล้วโทรออก บาทต่อเดือน โมโน ที่ช่อง ครบดูบอล ยาวๆตลอดปีพิเศษลูกค้า AIS เฉลี่ยเดือนละ 167 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายปี 1,999 บาท กดดอกจัน 899 ดอกจัน 1 และโทรออกจัดเต็มพรีเมียร์ลีกสดครบ 380 แมตช์เอมิเรตส์ FA ครับและบอล ซีรีส์ดังทีมชาติไทย
สวัสดีครับ อยาก50 sub แล้วครับ
แต่ด้าน ข่าวกองทัพภาคที่2ประเมินว่าทหารกัมพูชาตอนนี้ตั้งใจออกลาดตระเวนเดินล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยบ่อยครั้งเพื่อถ่ายคลิปวิดีโอในลักษณะว่าทหารกัมพูชาฮึกเหิมสามารถข่มทหารไทยได้เป็นพฤติกรรมที่ทหารไทยรับรู้กันดีว่าเป็นกลยุทธ์ของฝั่งกัมพูชาซึ่งก็พร้อมจะรับมือควบคู่ไปกับการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มกำลังและไม่ประมาทครับ มาดูการ
โคทำงานดีมากโค
สของภูมิใจไทยได้
อย่าช้า
รัฐบาลว่าเลิกใช้ภูมิใจไทยได้แล้ว
อย่าช้าโคลูกค้าเยอะ
ให้ประชาชนมีส่วน นายชาไทยเศรษฐ์
อย่าช้าโค
ไทย
Thank you. What's up? See you later.
เหตุทางการเมืองที่มีประโยชน์ในธุรกิจสังคม ที่ดี ที่
อะไร อะไรโบพี่เล่นเกมอยู่ พี่ stream เกมอยู่ไหมไร
ก็ละมามึงตาย ก็ละมามึงตาย
โอ้ย
ติงติง
ฝากช่องหน่อยไหม
ฝากช่องเลยครับฟรูรู
ชื่อช่องว่า
ติงติงติง
ชื่อช่องว่า
ชื่อช่องว่ากวนตีนครับ
อาโปบอกเกอร์ใช่ไหม
กวนตีน
เอ้ย เอาดีๆ
ชื่อเลวครับ
เอาดี
ชื่อเลวครับ รอ วันครับผมกวนตีน
ๆอาโปบอกเกอร์ใช่ไหม
ใช่ครับอโปกวนตีนครับ
อาโปบอกเกอร์ครับชื่อช่องน้องผมและชื่อช่องผม
กวนตีนครับ
Natpakhan Chankapoe Natpakhan Chankapoe โอ้ยแม่เอ้ย แม่เอ้ย
Hi there.
โอ๊ยไม่เอาเอาตัวตัวมันลง
Hello. See you later. Goodbye.
อย่านะโป อาโป
Hi there.
ฉลามเรียกว่า
ฉลามเรียกว่า Baby Shark
ชุงชุงชุงโซล่ะตะละละตะละละ โยนอะไรขึ้นไป อาโป อาโป
ไม่ได้โยนอะไรขึ้นเลย
อาโป
เปล่ามันคือขยะเอาโยนขึ้นไปขยะ
โอ๊ยอาโปแล้วไอ้อาโป
ไม่ได้ไม่ได้
อาโป โอ๊ยอาโปอาโป อาโปเดี๋ยวนะ ไม่เอา อาโปมันโยนอะไรขึ้นไปแล้วผมไม่ได้โยน ผมก็ไม่รู้ว่า ปีเอ้ยปีแล้วผมก็ถึงเก้าอี้อ่ะ โปวางอะไรขึ้นไปลูก
เฮ้ย จะไม่มีได้ไงเนี่ยปีนดูแล้ว
มีอย่าพรุ่งนี้เช้าพี่ดูเองเลย
ไปถ่ายรูปให้ดูอะ ไปตรงนี้เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ดู
ไม่พี่สัก มีปะ เอาขึ้นไป โอ๊ยเอาไปเลยอาโป แต่พี่หงายลงมาอีกทำไมพี่บอยจับโปแล้ว แม่เราไม่ทัน
What's up?
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ขออภัยด้วยนะที่โหวกเวกโวยวายเพราะน้องผมปาอะไรของผมก็ไม่รู้เขาไป บนตู้เสื้อผ้าซึ่งผมตัวเตี้ยแล้วผมหยิบไปถึง โอเคยังได้อยู่ ก็เดี๋ยวให้หมดวันนี้ก่อน
เอามาดู
อะไร
มีแบบ
โอเค
ให้ลูกกูแบบ
ไม่พี่ไม่เอา ให้ใช่ไหมได้เดี๋ยวพี่เอาไปตี อย่านะหาย
หยุด
อย่าหายปอ โอ้ยปอจะหาย
หยุด
อาปอแล้วถ้ามันหล่นลงไปด้านหลังนู่นนะ อาปอหล่นลงไปแล้วพี่ได้ยินเสียงอาปอ
ให้มาชนกับเพดาน
ไม่ชน มันหล่นลงไปแล้วเรียบร้อยนั่นไง โอ๊ย เกือบร่วง
มาดู
แล้วพี่เก็บไว้บนโต๊ะนี่แหละแล้วเดี๋ยวนี้ให้หนูเก็บให้ อยากลองตีหน่อยปะ อยากลองตีกันหน่อยไหมอะโป คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับเออนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ